อ่ะพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาใส่แงบนะครับค่ำๆจังหวะพี่น้อง งูจังบ่เข้า หมายข้างทาง มันจะเด็ดไหม ก็ติดตามผลงานมื้ออื่นเช้าพี่น้องไป เอาไปเบิ่งรถหลัง
จะมานไหมครับวันนี้ โอ้ หนาม
หาอยู่หากินพี่น้อง โอ้ หนาม ของดีแท้
ฮึบ
เฮ้ย หมามา
เฮ้ย ตัวอะไร ตัวหมา
เหยื่อเราจะเป็นปลาเข็งนะครับ มาพี่น้องมา เข้าไป ปลาเข็งมันสิดิ้นเด้อ เข้าไปประมาณสี่ตัว ว่านะ
สี่ตัว
มาดูกันวิธีทำ
ปึ๊บ วิธีแรกก็ขุดดินก่อน ยึดเป็นแนว
ใส่มือ
เป็นร่องเป็นแนว
กบจะมาอยู่ น่ะ ปลาดิ้นเลยนะ
มาใส่ช่วง 5 โมงนะครับ แต่หน้าหนาวแล้ว
แล้วมันมืดเร็ว
มืดเร็ว
ปลามันลื่นหน่อย กดรอบๆ กบมันจะมาเข้าตรงนี้ กดพรึดเข้าไป หนึ่งแรกพันไป เดี๋ยวหาอะไรมาปิดหน่อยนิดนึง เพื่อดอกสายตา ดอกกบนิดนึง เดี๋ยวลุ้นกันพรุ่งนี้เช้า หน้าค่ำพี่น้องเลย มาลุ้นกันพรุ่งนี้ โอ้ คือจมแต่ว่าจะได้ขึ้นได้ โอ้โห นะ เอาหลังหนึ่งก่อน เดียวพอ สองหลังพอครับพี่น้องครับอ่ะ เห็นห้องมืด
ไม้ข้างทาง
ข้างทางจริงๆนะ ได้ยินเสียงรถไหม
<laughs> จอดมาก็เอาเลย
ไม่รู้เดี๋ยวอื่นมาเบิ่ง เราจะหมานงูหรือหมานอะไรรอติดตาม น้ำเยอะมากเลย เยอะ เดี๋ยวเรารีบมา คือมาดูหมายไว้ตอนกลางวัน นะ หมา
มาครับ
น่าจะเอาไม้นี้นะ
เหมือนเดิมครับทำสูตรเหมือนแจ็คกี้ วาง ตรงๆไว้
ทับไปหน่อยตัวกบใหญ่มัน พาไป
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะอันนี้ใส่
แงบใส่แงบ
แงบเขาเรียกแงบ
แงบนะครับ
แงบ
เมื่อทางบ้าน เรียกอะไรแต่ที่วนเรียกแงบ
<laughs> ที่บ้านไม่รู้เลยปกติใส่แต่เบ็ด
นี่เขาเรียกว่าเสือนอนกิน
เสือนอนกิน
ถ้ากบมาเยอะก็จะได้เยอะ
อ่า
เข้าทีเดียวนี่ 4-5 ตัวก็มี
โอ้
ไป พรุ่งนี้เช้า มาลุ้นกัน ว่า โอ้โหโคตรดูด เป็นยังสีพี่น้องถ้าเบื้องโลดพี่น้อง เป็นไม้แล้วอย่าเพิ่งดูถูกนะ เจอกันพรุ่งนี้ ใส่ตอนนี้ละกบกำลังออกหากิน พรุ่งนี้ถ้าทำหมาเราจะใส่
ใส่ไปเรื่อยๆจัดไปพรุ่งนี้เช้ายาม
เจอกันแก้ว มาครับพี่น้องไม้ข้างทางเงียบ สมานประมาณนี่จะมันงูกับพ่จักละ <laughs> มาเมื่อไรพี่น้องเอ้ย งูฟ้องพกพี่น้อง เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนนะ เอ้ย งานขยะข้างทาง เดี๋ยวไง โอ้มีกบอยู่ตัวเนี่ย มาจะเข้าจะใส่ตรงนู้น แต่น้ำระวัง นะพี่น้อง ฮึดฮึดฮึด
เฮ้ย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  มีตัวมีตัว
ดูมีตัวโอ้โห
โอ้ นี่ครับนี่ได้ผักขะแยงมาพอดีเลย
เฮ้ย
เออ
เอาไหนนะมันออกไปยัง
นี่ เนี่ย
นี่ครับ เห็นไหม
โอ้โห
มีตัวนะครับ เอฟเลย แดกปลาเข็งไปกี่ตัวเนี่ย แดกปลาเข็งก็ไป3 ตัวอ้วนปึ๊ก
โอ้
อ้วนปึ๊ก นะ
ได้เสย
<laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวให้เบิ่ง ดูหลังที่สอง ไป นะ หนึ่งแต้ม มาทุกคน ไม่ใช่เสือบๆไม่ใช่น้องเด้อ ท่านเอาจริง เพราะว่าใส่มาหลายหลัง
ใส่อยู่สองหลังเองฮะ
ไม่ใช่เงียบนะ ปลามันกบหรือมันงูวะเนี่ย ปลาก็ดิ้นอยู่นะ หลังนี้ หลังนี้ไม่ได้ <laughs> ได้หลังเดียว ต้องใส่ไปอย่างงู้นอีก
หลังนี้ผิดสูตร
ผิดสูตรตัวนี้ ใส่เร่งรีบ ไม่มีอะไรปิดนะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านเทให้ดูหนึ่งแต้ม มันมีอยู่ประมาณ10 หลังเองนะพี่น้องมันใส่ได้2 หลัง ถ้าเราใส่ยาไปน้ำตรงไห้ตรงหน้าคือไปถึงก็จะได้หลายอยู่ เพราะว่าใส่แค่2 หลังทดสอบเบื้องว่ากบมันเข้าไปนะ สรุปแล้วก็ได้1 ตัว นะ กลับบ้านเรา โอ้ย อย่างนี้เลย นะครับ อุ้ยปลา
โอ้
ดูออก นี
น่ี่
กบเอฟ
โอ้ตัวเบิ่มเลย
ถ้าได้ใส่ประมาณ10 หลังก็จะได้ประมาณ10 ตัว
โอ้
ประมาณนั้นนะ
สุดยอด
นะครับ ค้างใช่ไหม ฮะ งั้นต้องจัดการ
นี่
ทดสอบนะครับซื่อๆครับว่ากบมันเขาแงบยังสรุปว่าเขา ยังตอก เสือบมืออื่นมาแรงของจริง ถัดไป ค้างไว้